บอส ตื่นเต้นไหมคะ เปียกเลย
ประมาณ 40 กว่าคนเนาะ
45 คนวันนี้
ครับถือว่าเป็นการออดิชั่นที่รวดเร็วในการที่จะว่าประกาศรับจากผมประกาศวันที่ 17 แล้วก็วันที่ 19 เนาะ น้องๆก็เข้ามาบ้านพักแล้วก็ยังมีอีกอยู่ที่ Facebook อีกหลายคน เราก็เลยจะทำการออดิชั่นประมาณวันที่ 5 กันยายนบซีกับหาประมาณนี้แหละนะครับ เป็นออดิชั่นใหญ่ ไม่แน่อาจจะใส่ดนตรีสดด้วยนะครับ วันที่ 5 กันยายน และหลายคนที่
อาจจะยังไม่ได้ผ่าน
ยังไม่ถูกเลือก
ในรอบ
ในวันนี้ คุณยังมี นะครับ คุณยังมีโอกาส ที่จะมารอบหน้าอีกรอบหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับความหวังจากพ่อพ่อแม่แม่ป้าป้าหลายๆคน ที่จะนะครับอยากมาฝากโอกาส โอกาสตรงนี้นี่ อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เหมือนกับศิลปินสาวน้อยแพงหลายๆคน บางคนมาอยู่สาวน้อยแพงได้เงิน ทำบ้านใหม่ ได้เงิน ออกรถล่าไม่มีเงินเก็บไถที่นา ไถที่อะไรต่างๆ หลายๆคนประสบความสำเร็จในตรงนี้ ผมว่าแทบทุกคนนะครับ แล้วก็วันนี้ นะครับ ผมกับครู
ช่วงสิประกาศผลแล้วพี่น้อง
ก็มีโอกาสได้เลือกแล้ว นะครับ คนที่ไม่ถูกเลือกไม่ต้องเสียใจลูก
ช่วงจะประกาศผลแล้ว
วันหน้าหนูอาจจะถูกเลือก หรือหนูอาจจะไม่ใช่บนเวทีสาวน้อยแพง หนูอาจจะโดดเด่นบนเวทีอื่นก็ได้ ไม่ต้องตกใจสู้ต่อไปและให้กำลังใจเหมือนเดิม
วันนี้ทุกคนที่มาที่นี่มีเจตนาที่จะเข้ามาร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ หลายๆคน ก็ เข้าตากรรมการ แบบ <coughs> ผ่านเข้าไปสามารถทำงานได้เลย แบบพร้อมใช้เลย และ หลายๆคนแล้วก็ยังมองเห็นว่า แสดงเจตนาที่จะเข้ามาฝึกกับเรามาอยู่กับวงเรา เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปให้เป็นศิลปิน ของวงประดับวงการได้นะคะ ขอประกาศก่อนเลย ประกาศ Boss Choice คนที่จะสามารถไปกับวงและออกงานได้เลยพรุ่งนี้ นะคะ มีทั้งหมด
มาลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นกัน
3 พร้อมนะ คนแรก
น้องคือตด
Boss Choice ก็คือ บอสโจเลือก มีเศร้าพอเสียงเกตพอละ คนแรกนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณแซมค่ะ
บังเข้าดีบัด
ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นได้เลยค่ะ ขึ้นได้เลย ขึ้นได้บนเวที
ขึ้นบนเวที
ค่ะ คนต่อไปนะคะ คุณ ปอมแปมค่ะ และคนสุดท้าย ที่จะสามารถขึ้นไป ทำงานได้เลย คือ คุณตันค่ะ นี่คือ 3 คนที่ พร้อมไปกับมินิพรุ่งนี้ได้เลย นะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะตบมือให้พวกเขาทั้ง3คนเลยค่ะ เรายังเหลืออีกนะคะศิลปินที่จะเข้ามา เขาเรียกว่า ศิลปิน Academy ของพวกเรา มีทั้งหมด10คน ที่พร้อมจะเดินทางไปกับเรา คนแรก คุณยูโรค่ะ คนต่อไปค่ะ คนที่สอง
ยูโรพี่น้อง ร้านนี่แหละ
คุณฟุกดูไบค่ะ อยู่ใน Academy ของเรานะคะ คนต่อไปคนที่3ค่ะตื่นเต้นแทนหลายๆคน คุณ ส้มเปาะค่ะ คนที่4นะคะ ได้แก่ คุณกดค่ะ ต่อไปนะคะคนที่5ค่ะ ครึ่งทางแล้ว คุณ อาจูค่ะ คนต่อไปนะคะที่6คุณเอมค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ คนที่ ต่อไปคนที่6เนาะเมื่อกี้คนที่5คนที่6คนที่6คนที่6คนเหรอ เจอแล้วคนที่7นะคะ ได้แก่ คุณเปรียวค่ะ คนที่ 8 คุณแบงค์ร้อยค่ะ ขอเชิญนะคะ อีกสองที่สุดท้าย อยากรับให้หมดเลย ทุกคนมาด้วยใจ แต่ว่าวันนี้เรามีพื้นที่จำกัดนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ 9 คุณมิวสิกค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ ขอแสดงความยินดีกับ ต้องเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะกลัวประกาศผิด ขอแสดงความยินดีกับคุณขวัญค่ะ อ๋อ คนนี้ โอ้โห คนสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ขอ แล้วก็ยังเหลือน้องที่น้องตลก
บักเงาะน้อยของพอไหมบักเงาะน้อยมา
อันนี้เราไม่ได้ประกาศนะ
ตั้งชื่อเลยบักเงาะน้อยมาบักเงาะน้อยนี่
ค่ะ โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนที่ผ่านการคัดเลือกในวันนี้
เดี๋ยวจะพาไปแบกหาของไฟน้ำยายแหลมบักเงาะน้อย
ยินดีทั้งศิลปินที่จะได้ร่วมดำเนินเดินทางกับพี่โจในวันพรุ่งนี้เลยนะคะ แล้วก็ยินดีกับศิลปินฝึกหัดของ Academy เรานะคะ ไปด้วยกันนะคะ วันหนึ่งจะเป็นวันของเรา เราอยู่ด้วยกันเลยนะฮะโอเค ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะสำหรับใครที่แจ้งความประสงค์ว่าอยากเข้าร่วมเป็นแดนเซอร์หรือทีมงานนะคะ ติดต่อได้ที่อาจารย์ปอใสนะคะ ด้านซ้ายมือนี้มาโบกมือบ๊ายบายอยู่นะคะ และก็อะไรนะคะครูบี้เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคน
เดี๋ยวขอให้3ศิลปินนะครับผู้เข้ารอบ
ที่ จะให้
ได้มอบความสุขให้แฟนๆ
มอบความสุขส่งท้ายน้อง3คนนี้นะคะ ก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ ที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือกแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้มาทำตามความฝันจริง ๆ วันนี้มันทำได้เท่านี้ แต่วันหน้าบิ๊กเชื่อว่าพวกคุณจะทำได้ดีมากกว่านี้ และจะเป็นของพวกคุณนะคะ ขอเสียงปรบมือให้คนที่มาวันนี้จริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอส่งมอบเวทีกับคุณพี่โจค่ะ
ขอบคุณนะครับ สำหรับพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ผู้ปกครองของศิลปินนะครับ แล้วก็นะครับ ศิลปินนำที่เดินทางเสียสละเวลาอันมีค่านะครับ มาร่วมนะครับ กับการที่จะฝึกฝนหรือหาโอกาสตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวมอบนะครับ ไมค์ให้สำหรับสามศิลปินที่จะร่วมเดินทางกับเรานะครับ เริ่มตั้งแต่มินิเป็นต้นไปนะครับ อ่ะ มา ใส่เพลงเลยลูก อันนี้กี่คนเมื่อกี้นี่ครูบี้
ฝากไว้ส่ำนี้
10 คน ถือว่าเป็นศิลปินฝึกหัดใช่ไหม
สำหรับคลิปนี้สำบายดี
ศิลปินฝึกหัด